สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองอีกแล้วนะคะ พลอยจะมาเล่าเรื่องการที่ ครั้งหนึ่งพลอยเคยโดนล้อชื่อพ่อชื่อแม่เหมือนกัน พลอยจะสมมุติชื่อพ่อชื่อแม่ตัวเองนะว่า A กับ B นะคะ คือตอนนั้นอะ เป็นเรื่อง ตอนพลอยอยู่ม.1 เพื่อนอะมันชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันอะแล้วก็ ล้อกันทุกวันอะคือแบบ มันจะมีประวัติของนักเรียนใช่ไหมเราต้องเขียนชื่อพ่อชื่อแม่อะ แล้วมันก็ไปลักของครูดูชื่อว่าแบบ อีคนเนี้ยพ่อกับแม่มันชื่ออะไรแล้วก็จะเอามาล้อกัน มันก็จะแบบอีนั่นอีนี่อีนั่นอีนี่ใช่ไหมอีนั่นไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนอะ <laughs> มันก็จะล้อพลอยเว้ย คือพลอยอะได้ยินแบบพวกเพื่อนๆน่ะล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันอะ พลอยรู้หมดเลยเว้ยว่าใครอะที่แบบ คนไหนพ่อแม่ชื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พลอยเป็นคนนึงที่เลือกจะไม่ล้อเพื่อนอะ แล้วทีเนี้ยเพื่อนในแบบไอ้หัวโจกอะหัวโจกในห้องอะพลอยอยากจะบอกว่า <laughs> ขอโทษนะเพื่อน ถึงแบบว่า แกจะเลวก็เถอะ <laughs> ฉันสงสารแกมากเลยที่ฉันทำแบบนั้นนะแต่ฉันก็รู้สึกดีอะที่ไม่ได้โดนแกล้ออะ คือพลอยจะบอกว่า ตอนนั้นเว้ยมันก็ไปเปิดประวัติส่วนตัวพลอยแล้วไปเจอชื่อพ่อแม่อย่างงี้ใช่ไหมนางก็เอามาล้อพลอยจะสมมุตินะสมมุติชื่อขึ้นมานะทุกคน ทุกคนไม่ต้องแบบ คิดว่าพลอยล้อชื่อพ่อชื่อแม่ใครนะถ้าพลอยสมมุติขึ้นมาแบบเนี้ยอย่างเช่น ไอ A E B อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นหัวโจก 3-4 คนนั่นแหละ จะพูดบอกว่า ไอ A E B ไอ A E B อะไรอย่างเงี้ยแบบพลอยก็นานิ่งใส่พลอยก็ทำเป็นไม่สนใจ เพื่อนมันก็แบบว่า มันล้ออะแล้วพลอยก็ไม่หันสักทีอะเนาะ นางก็เลยแบบมาสะกิดบอกนี่พลอย ไอ A E B อะไรอย่างเงี้ย พลอยก็เลยแบบว่าฮะ อะไรหรอคือใครอะ ล้อชื่อใครหรอ ชื่อพ่อแม่เราหรอไม่ใช่นะ นี่ไม่ใช่ชื่อพ่อแม่เรานะ นางก็เลยแบบว่ากลับบ้านไปจ้ะถามแม่ใหญ่เลยถามแม่นาง ก็คือแม่นางรู้จักกับแม่พลอย แล้วคือแบบถ้ารู้จักกันอะก็ต้องรู้จักทั้งชื่อพ่อชื่อแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม นางก็ไปถามมาเสร็จสับแบบทั้ง 3-4 คนนั้นอะ ไปถามกันหมดเลยบอกว่า เนี่ยพ่อกับแม่พลอยอะชื่ออะไร แล้วพอนางรู้อะก็ว่าแบบมันตรงกับในประวัติใช่ปะ นางก็แบบ กลับมาที่โรงเรียน แล้วนางก็บอกว่า ไอ้ A E B ไอ้ A E B พลอยก็นิ่งจ้ะพลอยบอก หืมชื่อใครหรอ ไม่เห็นรู้จักเลย นางก็บอกเอ้า ก็ชื่อพ่อชื่อแม่มึงไม่ใช่หรอกูไปถามแม่กูมาเลยพลอยก็แบบบ้า นั่นมันชื่อเก่า ชื่อตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วไม่ได้ชื่อนั้นแล้ว ล้อไปเหอะไม่เป็นไรหรอก นั่นมันชื่อเก่าพ่อกับแม่เขา แล้วนางก็แบบว่าเฮ้ยจะไม่ใช่ได้ไงก็กูไปถามแม่มา แล้ววันต่อมานางก็ไปถามแม่อีกจ้ะ แม่นางก็บอกชื่อเดิมจ้ะพลอยก็นิ่งนะพลอยแบบหืมไม่อะไม่ใช่ชื่อพ่อกับแม่เขาอะพ่อกับแม่เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว แม่เองไม่รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบ ฮะ ไม่ใช่อีกแล้วเหรอวะ เหมือนหน้าแตกอะทุกคน <laughs> แล้วคือจริงๆอะชื่อพ่อกับแม่พลอยก็เป็นชื่อนั้นอะเป็นชื่อที่มันล้อนั่นแหละแต่ว่าพลอยทำหน้านิ่งใส่ไว้ แล้วสุดท้ายคือนางเลิกล้อจ้ะ หายไปเลย <laughs> ไม่มีการล้อชื่อพ่อชื่อแม่พลอยเลย เพราะว่าพลอยทำให้นางหน้าแตก <laughs> คือนางล้ออะนางก็จะแบบล้อตอนเพื่อนเยอะๆอะ แล้วเหมือนพลอยแบบเป็นคนเงียบๆไม่สู้คนอะ พลอยก็เลยเป็น เหมือนจุดศูนย์กลางของการโดนแกล้งอะทุกคน แต่ว่าอย่าให้ย้อนเวลากลับไปได้นะทุกคน <laughs> พวกนั้นโดนแน่ อย่าทำตาม อย่าทำตามเด็ดขาด <laughs> เหมือนพลอยโรคจิตเลยนะ เนี่ยแหละทุกคนพลอยก็แบบ มาเล่าประสบการณ์ <laughs> ว่า ครั้งหนึ่งเคยโดนล้อ โดนล้อยังไงให้เราไม่ต้องร้อนตัว เราเลิกโดนล้อแล้ว เพราะว่าทำเพื่อนหน้าแตก แล้วก็ไม่รู้ว่า ในอนาคตนะ เพื่อนมันจะมาเห็นคลิปนี้กันหรือเปล่า ก็ ขอโทษนะเพื่อน <laughs> ที่ทำให้แกหน้าแตก ทั้งที่มันเป็นความจริงอะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ